บัดนี้ครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายอติเทพผู้ครองนาค เฟซบุ๊กอติเทพ รหัส สามศูนย์เจ็ด ขอเปล่งวาจาสาธยายพระพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu ปางวสาริยะปสาริตังวาปะหังสมิจิยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอัตระหิตาภควันโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังทิตะเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสนิกิอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปาวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหะอิมังธรรมสัพยังทักิตาเยวะอปราทิสสังกันติตโขปราเทวตาภควันโตสนิกิอิมังคาทังอภาสิตตระภิกขโวธรรมะทหังสุจิตังอัตโนกุมุ อุชุกมะกังสุสารติวาเนตานิขหิตวะอินทรานิลคันติปดิตาติ อัตโขปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ชิตวะคีลังชิตวะปริหังอินทคีลังโอหัจจเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาสุมาตาสุทันตาสุสูนคาติตโขปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกติพุตตังสรนังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติตโขภควาภิกขุอมเตสิเยปุญญนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตา โหนติตถาคตังทัศนายภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอหิสุงอติตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังอิตตปริมายวะเทวตาสนิปตาอหิสุงเสยธาปิมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอตตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังอิตตปรมายวะเทวตาสนิปตาภวิสันติเสยธาปิมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิติยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเททิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาทัสสตุกังมณิสิกโรทัถภาสิสามิติเอวัมเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจสุสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุกสามิยถภูมาตสิติตาเยสิตาสิขปลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวินีสันลินาโลหะมังสาภิสัมพุโนโอทาตมานุสาสุปสันนมาเวลาเพ็ญโยปัสสติตวาวเนกปิแล้วทเวตโตมติเยสัทธาสาวเกศาสเนละเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาทภิกโวเตจะอัตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปตุรุหุยานังอนุสานัทัสนังอภิเกตตมะทะขุงสาสังอสัสตลิงสตังเอเกสาสานังอมุสานามัทะขุงอภิเกนันตมัทะขุงทิจาสภาพุชาอหุงตัญจะสพังอภิญญายะโววิคิตวานัจจคุมาตโตอมติยิสถาสาวเกสาสเนละเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาทภิกโวเยโวหังกิติยิสามิคิรานิอนุบุพโส อัตตสหสาวยคาภูมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานะภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง ชสหสาหิมวตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานะภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังสัตตาคิราติสหสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานะภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหขายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานะภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานะภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรเลจกหิโกเวปุลสวิเนสนังพิโยนังสตาสหัสสังยขานังปยิรุปาสติกุมพิโรจกหิโกโสภคสมิติวนังปุริมันจติสังหัจฉตระโทปสาสติ กันทปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสาภาโวยธรรมนามาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานะภิกามงภิกขุนังสมิติวนัง ยนันจติสังราชาวิรุโหตปัสสาสติกุมันตานังอธิปติปหาราชายสสิโสพุทธปิตสาภาโวอินทมนามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปัจจิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติปหาราชายสสิโสพุทธปิตสาภาโวอินทมนามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง อุตรัญจติสังราชาวิรู กุเวโรตปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตสาภาโวอินทมนามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง ปุริมาทิสังเทตละโตทกิเนนะวิโรหโกปชิเวนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรติมหาราชาสมันจาจตุโรทิสาทัทลมนาอทังสุวนีกปิลวัฏเวเตสังมานาวิโนทัสสะอาคูปัญจนิกาสถามายากุเทนตุเวนตุวิภูจวิภูโตสหะยันทโนกรมัสสิโทจะกินุทัตุนิทันตุจะปนาโทอุปวัญญุตเทวจุโทจะมาตติ จิตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเตวะจิมพรุสิริยวัจสาเอเตจันเดจราชาโนคันธภาสารายุภิโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อัตคูนภาษานาคาวิสาลาจากกันทกากบลสตลาอาคูปยคาสายาตุภิยบุนาทตาทัตจะอาคูนาคายสเสโนเอราวันโนมหานาโคโสภคาสมิติงวนังเยนคราเชสหสารันติทิพาทิชาปักขีวิทุสจักขูวิหายสาเตปนมัจจปตาจิตราสุปนาอิติเสสนามังอภยันตหานาคาราชานมาสิสุปนโตขิมมกาสิพุทโธจันหาหิวจหิอุปหยันตานาคาสุปนัสสนมังกังสุพุทธังชิตาวชิรหัสเสนัสอสุปตังอสุราสิตาภารโตวสวัสเสเตอิทิมันโตยสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสา เววจิติสุจิติจปหาราโทนโมจิสหะตทันจะปริปุตานังสเพวิโรจนามกาสนหิตวาพลิงสนังละหุพัตมุปาขมุงสมายุปานิพัตันติภิกุนังสปิติงวนังอโปจะเทวปตวีจะเตโทวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสสาสหะเมตตากรุณากายุกายอคุเทวายสสิโนทัสเสเตทัสถากายสเพนะนตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนันโตยสสิโนโมทมานะภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เป็นทุจะเทวาสหลีจะอสมาจตเวยมาจันทสูปริสาเทวาจันทมาคูปรคิตาสุริยสูปริสาเทวาสุริยมาคูปรคิตานักตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวสโบเสโถสโคปะคปปุรินทโททเสเตทัสถากายสเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสมุเทวาชลมักสิริคาลิวะอริตกาจโลชาจะอุมาปุปะนิพาสิโนวรุณาสะธรรมาจะอุจาจะอนิชกาสุริยะลุจิลาอาคูอาคูวสนีสิโนทเสเตทัสถากายสเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมนามนุสามนุสุตตมาทักิปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสกาอาทาคูหนโยเทวายโยจะละหิตวาสิโนปะคะมหาปะคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสถากายสเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสาสหโอทาตะไคหาปโมคะอาคูเทวาวิจักขณาสตามตหารคชามิสกายสสิโนทะยังอาคาปจุโนโยทิสาอภิวัสติ ทสิเตทัสถากายสเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัทกาจยสสิโน สัมพิตการามาเสถาโชติมานาจะอาสวานิมาลติโนอาคูอัฏฐาคูปรินิมิตาเกษเตทัสถากายาสเพนะนตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสโนโมทะมานะภิกามังภิกุนังสมิติงวนัง ทัสเสเตเทวนิกายาสเพนะนตวันนิโนนามันวัญญะเนี่ยยนะอาขันจุนเยจันเยทัสสิสาสหะปวเรชาติมัคคีลังโอค ตินมนาสวังทคีโมคังตรังนาคังจันทวะสิตาติตัง สุภมาปรมโตจัพุตตาอิมันโตสหสนังกุโมติมาโรติโสจะ โสภคสมิติงวานังสัสสภามโนกานังมาพัมพิติทติ อุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสสัสสิสะอิสลาอาคูปเจกตวัติโน เตสัจจมัตโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมรสินะอภิกามิปัสสกันหสะมันทิยังเอถาคันหัตถปันติตะเลขตะมัทธมัทุโบจะมันตาปริวาเลถะมาโบมุจิตะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหเสยังอเปสยิ ปณินาตละมหจะสลองกันตนะเพระวังยถาภวุสโกเมโคธนยันโตชวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะวิหิตมานจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสนีรติมานัสเสนะอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอัตตปมะขลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอัญชยุงสเปวิเทสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสาพุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บุสวจุญญชัยปกรณ์นโมเมพุทธ เตชะสะรัตนตยธรรมิกาเตสะปสิทธิปสีเทวานายายะปรเมสุราสิทธิพมาจะอินทาจตุโลกาคัมภีรคกาสมุตาภุ ภู ตุงคังคาจะพามชัยปสิทธิพวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุตถิอุตถีนทิตทีชยชยคคนละตนนิสัยนิไลสิเสนมิรุราชพลนรชีชยชยคัมภีรสมพีทาเคนธนาคีปีศาจพุตกาลีชยชยทุนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุธาทานมุขชาชยชยบรุณมุขตราชยชยจัมพาทินาทกุลคันถกชยชย ยัจคนนาตุรงสุรกับผู้จงสหพยคทีปา ชยชยวรุณมุขยาตาชิตชิตเส ยนารีปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธนีตเรสุชยาชยชยธรณีสารตินสถาชยชยมังคลาลจาภวเคชยชย วรุณยเขชยชยลักขเสกุลจักภูจเตชาชยชยพมินทนาคาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปตวิงสพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมะหิ หิสุโรหโรหรินเทวาชยชยพามาสุรักโขชยชยนาโควิโรหโกวิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนะเตโยจักเวโรวิรุณ ปิจะอคิวายโยปะ จะปชาทุนโหกุมารโรรัตโกอัฏฐารสามหาเทวาสิทธิปะ สาอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชยราโมภวันตุเต ชยธัมโมจะสังโฆจะสถาปโรจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสจัปปปิมโตปราชโยอุโคสยัมปติมันเตปโมทิยาชยตถาภมคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสจัปปปิมโตปราชโยอุโคสยัมปติมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสจัปปปิมโตปราชโยอุโคสยัมปติมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสจัปปปิมโตปราชโยอุโคสยัมปติมันเตปโมทิตาชยตถาสุปนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสจัปปปิมโตปราชโยอุโคสยัมปติมันเตปโมทิตาชยตถา นาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสจัปปปิมโตปราชโยอุโคสยัมปติมันเตปโมทิตาชยตถาสพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานันนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราทิตปันลังเกสิเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสพพพุทธานังอคปโตปโมตติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุขโนสุมุหุโตจัสุยิถังพมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปริทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะลภันตเทปทักขิเน เออัตถลถาสุกิตาวิโรหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทัสสหสเพหิยาติภิสุรันตุพนโตเยเทวะอัตมิงฐาเนอธิกตาทิขายุตาสตาหุตุสุกิตาหุตุสัพพทารักขันตุสัพพสตานังรักขันตุชินานา ศาสนัง ยากาจิปทนาเตสังสัพเพปุเรนตุมะ โนรถายุตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวลาหกาลุคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บุสุธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติ ชีตวเนอนาคปิกาสะ อาราเมตถะโขภควาภิกขุอมันติสิภควโวติพระทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจสุสุงภควาเอตตโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวสาสตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสัมเมตวาอจิคติเตเสติปัญญาเปติปทเปติวิ ปัญญาเปติปทเปติวิวรติวิภจติอุตานิกโรติสพเพสังขาราอนิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังหิตาวสาธาตุธรรมานิตตาธรรมานิยามตาสพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอจิคติเทเสติปัญญาเปติปตเปติวิวรติวิภจติอุตานิกโรติสพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังหิตาวสาธาตุธรรมานิตตาธรรมานิยามตาสพเพธรรมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปตเวติวิวติวิภจติอุตานิกโรติสพเพธรรมาอนัตตาติอินทมโวจะภควาอภิ อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดพระติตลตคาถา อติตังนวคาเมยะนปติตังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยัตถิตังปะหินันตังอปานันจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสัง หิลังอสังกุปังตังวัฏมรดูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่ นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเจวกิจมาตพังโกจยมรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอรหันตมะตันทิตัง ตังเวพเตกรัตโตนติสันติคเตมุนิ มุนีผู้สงบ ย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสัง เวคะปัจจเวคณะ สเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สเพธรรมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสัง มยามลินพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะ ปริโสสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังมีอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณ มรณังเมนิยตังความ ตายของเราเป็นของเที่ยงวตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนขันปราศจากวิญญาณจุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิสติจากนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดินกลิงคลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวุปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเปสตามนันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจะมนิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตถีวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตสังขโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุศลังกัมมังสเปหิปัตเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตยิเทวะอัสมิงฐานีอธิกตาทีคายุตาสทาหุนตุสุกิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสพเพยาติกาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสพเพยาติกาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสพเพปิสาสพเพยขาสพเพเปตาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสพเพอาจาริยุปัจจยสุกิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสพเพนัคตาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสพเพเทวาสุกิตาหุนตุ สุขาปมุญจันตุสพเพสมาตินังสมิชันตุโบ บทบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคลิพุทธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทานีนะภวันตุโพชิตาโสทิงกโลนติถะวิหารมันทะเลเถราจมชานามกาจมิกโวสารามิกาธานปฏิอุปสกาคามาจติสานิคมาจิสลาสัปปานภูตาหุตาภวันตุเตชลาพุทธาเจปิจาอันทสัมภวาสังสีชาตะทโวปปาติกานิยานิกังธรรมปรังปจิตเตสเปปิตุกสะกลุนตุสังขยังชาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมทลาจบุคลาสังโฆโหตุสมโควะหัตถายะจะหิตายะจะอมหิรคตุสัทธโมสัมเปปิธรรมจาริโนพุทธิสัมภาปุนิยมัทมิอริยปเวทิเตวสนาหุตุสเปปิปานิโนพุทธศาสเนสมาทานังปเวชันโตกะเลเทโวปัสสตุพุทธิภาวายสตานังสมิติงเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะจระจังนิจังรังคันติปุตกัง เอวังธเมจราชโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิปยาโสกปตาจนิโสกาหุตุสเปปิปานิโน เอตาวตาจามิหิสัพพทังบุญญสัพพทังสพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปสิทธิยาทานังทัตตันตุสัทธายาศิลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุตุคัจจันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา หุตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุติหุตุนิรันตรังหุตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสุติหุตุนิรันตรัง หุตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุติหุตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังพลังอรหันตานันจติเชนะละขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังพลังอรหันตานันจติเชนะละขังปทามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังพลังอรหันตานันจติเชนะละขังปทามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังพลังอรหันตานันจติเชนะละขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังพลังอรหันตานันจติเชนะละขังปทามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังพลังอรหันตานันจติเชนะละขังปทามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังพลังอรหันตานันจติเชนะละขังปทามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังพลังอรหันตานันจติเชนะละขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังพลังอรหันตานันจติเชนะละขังปทามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพร น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ